สวัสดีครับนักเรียนทุกคน มาอยู่กับครูฟิลเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในตอนนี้นั้นครูฟิลได้เตรียมเนื้อหาที่น่าสนใจไว้ให้กับนักเรียนมากมายเลยนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เชิญไปรับชมพร้อมกับครูฟิลได้เลยครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของคลิปวิดีโอในตอนนี้นั้น นั่นก็คือ ตรวจสอบว่าการอ้างเหตุผลที่กำหนดให้นั้นสมเหตุสมผลหรือไม่
ก่อนอื่นนะครับครูฟิลอยากให้นักเรียนมาช่วยกันพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้นะครับ เริ่มจากครูฟิลกำหนดให้เหตุที่ 1 คือ ถ้าฝนตกที่บ้านของสุชาดา แล้วหลังคาบ้านของสุชาดาเปียก และเหตุที่ 2 คือ หลังคาบ้านของสุชาดาไม่เปียก นักเรียนคิดว่าถ้าเกิดครูฟิลสรุปผลว่า ฝนไม่ตกที่บ้านของสุชาดา นักเรียนคิดว่าการอ้างเหตุผลนี้นั้น สมเหตุสมผลหรือไม่ครับ ถ้านักเรียนอยากทราบคำตอบแล้ว เราไปดูวิธีการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของการอ้างเหตุผลกันเลยดีกว่าครับ การอ้างเหตุผลนะครับนักเรียนก็คือการอ้างว่าเมื่อมีประพจน์ p1 p2 ไปเรื่อยๆจนถึง pn อยู่ชุดหนึ่งแล้ว เราสามารถสรุปผลเป็นประพจน์ c ประพจน์ 1 ได้นะครับ โดยที่การอ้างเหตุผลนั้นจะมี 2 ส่วนที่สำคัญ ก็คือส่วนที่เป็นเหตุนะครับ หรือสิ่งที่กำหนดให้ นั่นก็คือส่วนของประพจน์ p1 p2 ไปเรื่อยๆจนถึง pn และส่วนที่เป็นผลหรือข้อสรุป นั่นก็คือส่วนที่เป็นประพจน์ c นั่นเองนะครับ โดยการอ้างเหตุผลนั้น เราจะใช้ตัวเชื่อมและเชื่อมเหตุทั้งหมดเข้าด้วยกัน และใช้ตัวเชื่อมถ้าแล้ว เชื่อมส่วนที่เป็นเหตุกับส่วนที่เป็นผลนะครับ ดังนั้นเราจะได้รูปแบบของประพจน์ดังนี้นะครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่า เหตุ p1 p2 ไปเรื่อยๆจนถึง pn เนี่ย เราจะเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ แล้วส่วนเนี้ยที่เป็นเหตุกับ c ที่เป็นผลเนี่ย เราจะเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้ว จำให้ดีนะครับนักเรียนไม่ยากนะครับ ซึ่งการสรุปว่าการอ้างเหตุผลนั้นสมเหตุสมผลหรือไม่ มีขั้นตอนที่ง่ายมากเลยครับ นั่นก็คือถ้าการอ้างเหตุผลนี้สมเหตุสมผล เราจะได้ว่ารูปแบบของประพจน์นี้ครับ ต้องเป็นสัจจนิรันดร์ และเราจะกล่าวว่าการอ้างเหตุผลนี้ไม่สมเหตุสมผล ถ้ารูปแบบของประพจน์นี้นั้นไม่เป็นสัจจนิรันดร์ ไม่ยากเลยนะครับนักเรียน แล้วเราก็จะเอาความรู้เก่าเกี่ยวกับการตรวจสอบ การเป็นสัจจนิรันดร์ของรูปแบบของประพจน์ มาใช้ในการสรุปว่าการอ้างเหตุผลนี้นั้นสมเหตุสมผลหรือไม่ด้วยนะครับนักเรียน นักเรียนครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าสถานการณ์ต่างๆนั้นมีการอ้างเหตุผลที่สมเหตุสมผลหรือไม่นั้นครูฟิลอยากให้นักเรียนเริ่มจากตัวอย่างที่ง่ายๆข้อนี้กันก่อนนะครับ โดยที่ครูฟิลมีส่วนที่เป็นเหตุกับส่วนที่เป็นผลมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วอยากให้พวกเรามาช่วยกันดูว่าการอ้างเหตุผลนี้นั้นสมเหตุสมผลหรือไม่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับครูฟิลจะเชื่อมเหตุเข้าด้วยกันด้วยตัวเชื่อมและ และเชื่อมเหตุกับผลด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วนะครับ ดังนั้นครูฟิลจะได้รูปแบบของประพจน์แบบนี้นะครับครูฟิลเชื่อมเหตุด้วยตัวเชื่อมและก่อนนะครับ เหตุที่1นะครับ กับเหตุที่2เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและนะครับ หลังจากนั้นภายในวงเล็บนี้จะเป็นส่วนที่เป็นเหตุใช่ไหมครับ แล้ว Q ก็คือส่วนที่เป็นผล เราจะเชื่อมส่วนที่เป็นเหตุกับผลด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้ว ดังนี้นะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะตรวจสอบรูปแบบของประพจน์นี้ว่าเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่นะครับ เราก็ต้องอะไรครับนักเรียน สมมติว่า รูปแบบของประพจน์นี้ครับ มีค่าความจริงเป็นเท็จ แล้วเราจะมาตรวจสอบสัจจนิรันดร์กันนะครับนักเรียน เริ่มจากตอนนี้เราสมมติว่ารูปแบบของประพจน์นี้นั้นมีค่าความจริงเป็นเท็จถูกต้องไหมครับนักเรียน เพราะฉะนั้น เราจะได้ว่าอะไรครับ ตัวเชื่อมถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียว ก็คือกรณีที่ประพจน์หน้านั้นเป็นจริง ประพจน์หลังเป็นเท็จถูกต้องไหมครับ และตอนนี้ครูฟิลก็จะได้ว่าประพจน์ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จแล้วเรียบร้อยนะครับ และต่อไปที่ตัวเชื่อมและนั้นมีค่าความจริงเป็นจริง ถูกต้องไหมนักเรียน เพราะฉะนั้น ถ้าตัวเชื่อมและมีค่าความจริงเป็นจริง ก็ต้องเกิดจากประพจน์ที่นำมาเชื่อมนั้นมีค่าความจริงเป็นจริงทั้งคู่ ถูกต้องปะครับนักเรียน ตอนนี้ครูฟิลจะได้ว่า P เป็นจริง เพราะฉะนั้น ตัวเชื่อมถ้าแล้วมีค่าความจริงเป็นจริง แล้วเรารู้ว่า P เป็นจริงใช่ไหมครับ จริงแล้วจริงได้จริง แต่อะไรครับนักเรียน Q ตรงนี้เป็นจริง แต่ Q ตรงนี้เป็นเท็จ เป็นยังไงครับนักเรียน ขัดแย้งกัน ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่ารูปแบบของประพจน์ อันนี้ครับ ถ้า P แล้ว Q และ P แล้วกับ Q เป็นสัจจนิรันดร์ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าอะไรครับ ดังนั้น การอ้าง เหตุผลนี้ เป็นยังไงครับนักเรียน สมเหตุสมผล ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียนง่ายๆเลยนะ สำหรับข้อต่อไปนะครับครูฟิลอยากให้นักเรียนลองหยุดวิดีโอไว้ชั่วคราวนะครับ แล้วลองทำเองดูนะครับ หลังจากนั้นครูฟิลจะเฉลยให้กับนักเรียนนะครับ ต่อไปครูฟิลจะเฉลยแล้วนะครับ เรามาช่วยกันพิจารณาว่าการอ้างเหตุผลต่อไปนี้สมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับ เริ่มจากขั้นตอนที่1นะครับ ก็คืออะไรครับนักเรียน ก็คือการใช้ตัวเชื่อมและเชื่อมเหตุเข้าด้วยกัน และใช้ตัวเชื่อมถ้าแล้วเชื่อมส่วนที่เป็นเหตุกับผลนะครับ เราจะได้รูปแบบของประพจน์คืออะไรครับ ถ้า P แล้ว Q และกับนิเสธ P ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือส่วนที่เป็นเหตุใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นผลของเราก็คือนิเสธ Q เราก็เชื่อมส่วนที่เป็นเหตุกับส่วนที่เป็นผลด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วนะครับ นักเรียนแบบนี้ หลังจากนั้นเรามาตรวจสอบว่ารูปแบบของประพจน์ที่ได้เนี่ยเป็นสัจจนิรันดร์หรือเปล่านะครับ ครูฟิลก็จะเริ่มจากสมมติว่ารูปแบบของประพจน์ของเรานั้นมีค่าความจริงเป็นเท็จใช่ไหมครับ สมมติ ให้ รูปแบบของประพจน์นี้ครับ เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นเราก็ ทำการตรวจสอบเลยนะครับ เป็นเท็จใช่ไหมครับ ตัวเชื่อมถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวนั่นก็คือกรณีที่ประพจน์ตัวหน้าเป็นจริง ประพจน์ตัวหลังเป็น เท็จถูกต้องไหมครับ ในลำดับถัดไปตัวเชื่อมและมีค่าความจริงเป็นจริง ก็ต้องเกิดจากประพจน์ที่นำมาเชื่อมนั้นเป็นจริงทั้งคู่ถูกต้องไหมครับ ตอนนี้เราจะได้ว่านิเสธ P มีค่าความจริงเป็นจริง เพราะฉะนั้น P ของเราก็ต้องมีค่าความจริงเป็น เท็จ และจากนิเสธ Q ของเรามีค่าความจริงเป็นเท็จ Q ของเราก็ต้องมีค่าความจริงเป็น จริง ถ้าเท็จแล้วจริง ก็ต้องมีค่าความจริงเป็นจริง เพราะฉะนั้นเกิดข้อขัดแย้งไหมครับ ไม่ได้ขัดแย้งถูกไหมครับนักเรียน ถ้าไม่ได้ขัดแย้งต้องทำยังไงครับนักเรียน เราก็จะได้ว่ามันมีกรณีที่ P เป็นเท็จแล้วก็ Q เป็นจริงที่ทำให้รูปแบบของประพจน์นี้เป็นเท็จใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมันเป็นเท็จได้มันจะเป็นสัจจนิรันดร์ไหมครับ ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ถูกต้องไหมครับ เราก็จะสรุปได้ว่าอะไรครับ รูปแบบ ของประพจน์ อันนี้ครับ เป็นสัจจนิรันดร์หรือเปล่าครับ ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ถูกต้องไหมครับ เพราะว่ามันมีกรณีที่ทำให้รูปแบบของประพจน์นี้เป็นเท็จถูกต้องไหมครับ และในเมื่อมันไม่เป็นสัจจนิรันดร์นั้น เราก็จะได้ว่าอะไรครับ ดังนั้น การอ้างเหตุผลนี้สมเหตุสมผลไหมครับ สมเหตุสมผลไหมครับนักเรียน ไม่สมเหตุสมผลถูกต้องไหมครับ เพราะว่าไม่เป็นสัจจนิรันดร์ นะครับ ไม่สมเหตุ สมผล ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน ต่อไปเป็นตัวอย่างที่ครูฟิลเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ไหมครับนักเรียน ถ้าเกิดครูฟิล ให้เหตุมา2เหตุ เหตุที่1ก็คือถ้าฝนตกที่บ้าน ของสุชาดาแล้วหลังคาบ้านของสุชาดาเปียก กับเหตุที่2คือหลังคาบ้านของสุชาดาไม่เปียก ครูฟิลสรุปผลได้ว่า ฝนไม่ตกที่บ้านของสุชาดา เรามาช่วยกันตรวจสอบกันดีกว่าครับว่าการอ้างเหตุผล นี้สมเหตุสมผลหรือไม่นะครับ เริ่มจากครูฟิลให้ P แทนประพจน์ฝนตกที่บ้านของสุชาดา และ Q แทนประพจน์ หลังคาบ้านของสุชาดาเปียก เพราะฉะนั้นครับ ครูฟิลจะเขียนแทนข้อความข้างต้นในรูปสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะครับ เริ่มจาก เหตุที่1ครับ ถ้าฝนตกที่บ้านของสุชาดา แล้วหลังคาบ้านของสุชาดาเปียก P แทนประพจน์ ฝนตกที่บ้านของสุชาดาใช่ไหมครับ แล้วก็เชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วใช่ไหมครับ Q แทนประพจน์ หลังคาบ้านของสุชาดาเปียก และข้อ2ครับ หลังคาบ้านของสุชาดาไม่เปียก ดังนั้นเป็นไงครับ มันก็คือประพจน์อะไรครับ นิเสธของ Q ใช่ไหมครับ แล้วผลของเราคืออะไรครับ ฝนไม่ตกที่บ้านของสุชาดา จาก P ของเราเนี่ยแทนข้อความฝนตกที่บ้านของสุชาดาใช่ไหมครับ แต่ผลของเราคือฝนไม่ตกที่บ้านของสุชาดา แสดงว่าผลของเราคืออะไรครับ นิเสธของ P นั่นเอง ถูกต้องไหมครับนักเรียน ดังนั้น เราจะได้รูปแบบของประพจน์ในการอ้างเหตุผลก็คืออะไรครับ เราก็ต้องเชื่อมเหตุ เข้าด้วยกันด้วยตัวเชื่อมและใช่ไหมครับ แบบนี้ แล้วเราก็ต้องเชื่อมส่วนที่เป็นเหตุกับส่วนที่เป็นผลด้วยตัวเชื่อมอะไรครับ ถ้าแล้วแบบนี้ เราจะใช้รูปแบบของประพจน์นี้ในการตรวจสอบแทนนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องมาอะไรครับ ตรวจสอบว่ารูปแบบของประพจน์ที่ได้เนี่ยเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่นะครับ นั่นก็คือเราก็ต้องสมมุติให้รูปแบบของประพจน์นี้เป็นเท็จนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาช่วยกันตรวจสอบ ว่ารูปแบบของประพจน์นี้เป็นสัจจนิรันดร์หรือเปล่านะครับ เราสมมติว่าค่าความจริงเป็นเท็จใช่ไหมครับ ตัวเชื่อมถ้าแล้วเหมือนเดิมครับ ก็ต้องเกิดจากประพจน์ตัวหน้าจริง ประพจน์ตัวหลังเท็จใช่ไหมครับ จริงแล้วเท็จจึงได้เท็จถูกไหมครับ ต่อไปตัวเชื่อมและแล้วเป็นจริง ก็ต้องเกิดจากอะไรครับ เกิดจากประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง เชื่อมกับจริงใช่ไหม จริงและจริงได้จริง ถูกปะครับ จริงและจริงได้จริงเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยนักเรียนเราจะได้นิเสธ p เป็นเท็จถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ p ก็ต้องเป็นจริงถูกปะครับ ทีนี้ตัวเชื่อมถ้าแล้วเนี่ย ถ้าเกิดประพจน์ตัวหน้าเป็นจริง ประพจน์ตัวหลังต้องเป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ ถ้าเราต้องการให้ออกมาเป็นจริงอ่ะ ถ้าจริงแล้วจริงได้จริงใช่ไหม แต่ถ้าจริงแล้วเท็จได้เท็จถูกไหมครับ แต่เราต้องการให้ค่าความจริงเป็นจริง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นกรณีที่อะไรครับ ถ้าจริงแล้วจริงได้จริง นักเรียนเห็นอะไรไหมครับ ตรงนี้คือประพจน์ Q มีค่าความจริงเป็นจริง ตรงนี้อะไรครับ นิเสธของประพจน์ Q ก็มีค่าความจริงเป็นจริง เป็นไปได้ไหมครับนักเรียน ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น2ตัวนี้มันเป็นไงกันครับ ขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นเกิดข้อขัดแย้งใช่ไหมครับ เราจึงได้ว่ารูปแบบของประพจน์นี้ ก็คืออะไรครับ ถ้า p แล้ว q และนิเสธ q แล้วนิเสธ p เป็นสัจจนิรันดร์ไหมครับนักเรียน ถ้าขัดแย้งกันเป็นสัจจนิรันดร์ถูกต้องไหมครับ เป็นสัจจนิรันดร์ ถ้ามันเป็นสัจจนิรันดร์ การอ้างเหตุผลนี้นั้นสมเหตุสมผลหรือไม่ครับนักเรียน การอ้างเหตุผลนี้ ดังนั้นขอโทษนะครับ การอ้างเหตุผลนี้สมเหตุสมผลไหมครับ สมเหตุสมผล ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน เห็นไหมครับ นี่คือการอ้างเหตุผลจากสถานการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้จริงในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เราจะเห็นว่าตรรกศาสตร์ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเราเลย
มาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะครับ ตัวอย่างข้อต่อไปนี้เรามาช่วยกันพิจารณาว่าการอ้างเหตุผลต่อไปนี้สมเหตุสมผลหรือไม่นะครับ เริ่มจากเขากำหนดเหตุมาให้ 3 ข้อด้วยกันนะครับ เหตุที่ 1 คือ ถ้าเก่งไปทำงานแล้วก้องอยู่บ้าน เหตุที่ 2 คือ ถ้าก้องไม่อยู่บ้าน แล้วกล้าเป็นคนดูแลบ้าน เหตุที่ 3 คือ กล้าไม่ได้เป็นคนดูแลบ้าน ผลคือ เก่งไม่ได้ไปทำงาน เริ่มจากครูฟิลจะให้ P แทนประพจน์เก่งไปทำงานนะครับ Q แทนประพจน์ก้องอยู่บ้าน และ R แทนประพจน์กล้าเป็นคนดูแลบ้านนะครับ และครูฟิลอยากให้นักเรียนหยุดวิดีโอไว้ชั่วคราวนะครับ แล้วก็ลองทำเองดูก่อนนะครับ จากนั้นครูฟิลจะเฉลยให้กับพวกเรานะครับ
ต่อไปครูฟิลจะเฉลยแล้วนะครับ เราก็นำประพจน์พวกนี้มาเขียนข้อความข้างต้นในรูปสัญลักษณ์นะครับ ได้ดังนี้นะครับ เริ่มจากเหตุที่ 1 ก่อน ถ้าเก่งไปทำงานแล้วก้องอยู่บ้าน เก่งไปทำงานก็คือประพจน์ P ใช่ไหมครับ ก้องอยู่บ้านก็คือประพจน์ Q เราเชื่อมด้วยตัวเชื่อมอะไรครับ ถ้าแล้วเนาะเหตุที่ 2 ครับ ถ้าก้องไม่อยู่บ้านแล้วกล้าเป็นคนดูแลบ้าน ก้องอยู่บ้านคือ Q ก้องไม่อยู่บ้านก็ต้องเป็นอะไรครับ นิเสธ Q ใช่ไหมครับ กล้าเป็นคนดูแลบ้านก็คืออะไรครับ R ถูกต้องไหมครับ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้ว ต่อไปเหตุที่ 3 ครับ กล้าไม่ได้เป็นคนดูแลบ้าน จาก R ของเราแทนข้อความกล้าเป็นคนดูแลบ้านใช่ไหมครับกล้าไม่ได้เป็นคนดูแลบ้าน ก็เลยต้องเป็นอะไรครับ นิเสธ R ถูกต้องไหมครับ และผลของเรา คือเก่งไม่ได้ไปทำงาน เนื่องจาก P แทนประพจน์เก่งไปทำงานใช่ไหมครับ ผลของเราก็ต้องเป็นอะไรครับ นิเสธ P ถูกต้องไหมครับนักเรียน ดังนั้นรูปแบบของประพจน์ที่ใช้ในการอ้างเหตุผลนี้ก็คืออะไรครับ เราก็ต้องนำเหตุแต่ละอันมาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเหตุที่ 1 ถ้า P แล้ว Q และกับเหตุที่ 2 ถ้านิเสธ Q แล้ว R และกับเหตุที่ 3 ก็คืออะไรครับ นิเสธ R อันนี้ก็คือส่วนที่เป็นเหตุใช่ไหมครับ เราก็เอาส่วนที่เป็นเหตุกับนิเสธ P ที่เป็นผลเนี่ยมาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้ว นี่ก็คือรูปแบบของประพจน์ที่ใช้ในการอ้างเหตุผลของสถานการณ์นี้นะครับ และในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องตรวจสอบว่ารูปแบบของประพจน์ที่ได้เนี่ยเป็นสัจจนิรันดร์หรือเปล่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอะไรครับ สมมุติให้ รูปแบบของประพจน์นี้ครับ ถ้า p แล้ว q และนิเสธ q แล้ว r และนิเสธ r แล้วนิเสธ p เป็นเท็จนะครับ เนื่องจากรูปแบบของประพจน์นี้เราสมมุติว่ามีค่าความจริงเป็นเท็จใช่ไหมครับ แล้วก็เชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าแล้วเป็นเท็จก็เกิดจากประพจน์ตัวหน้าเป็นจริง ประพจน์ตัวหลังเป็นเท็จใช่ไหมครับ ครูฟิวขอเขียนตัวหลังก่อนนะครับ เป็นเท็จ ประพจน์ตัวหน้าเป็นจริงเนี่ยแต่ละตัวเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ แสดงว่ามันก็ต้องมีค่าความจริงเป็นจริงหมดเลยใช่ไหมครับ ถ้า p แล้ว q ก็ต้องเป็นจริง นิเสธ q แล้ว r ก็ต้องเป็นจริง นิเสธของ r ก็ต้องเป็นจริง ตอนนี้ครูฟิวก็จะได้ว่าอะไรครับ นิเสธของ p เป็นเท็จ นิเสธของ r เป็นจริง แบบนี้นะครับ เนื่องจากนิเสธของ p เป็นเท็จ ครูฟิวก็จะได้ว่า p ก็ต้องเป็นจริง ถูกไหมครับ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วแล้วเป็นจริง ก็ต้องเป็นกรณีที่อะไรครับ จริงแล้วจริงได้จริง เพราะว่าถ้าเกิดจริงแล้วเท็จก็จะกลายเป็นเท็จใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็ส่งผลให้ครูฟิลได้ว่า Q มีค่าความจริงเป็นจริง เนื่องจาก Q มีค่าความจริงเป็นจริง นิเสธของ Q ก็จึงเป็นเท็จใช่ไหมครับ และจากนิเสธของ R เป็นจริง เพราะฉะนั้น R ก็ต้องมีค่าความจริงเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นถ้าเท็จแล้วเท็จได้เลยครับ ได้จริง ก็ไม่ขัดแย้งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่าถ้าเกิด P มีค่าความจริงเป็นจริง Q มีค่าความจริงเป็นจริง และ R มีค่าความจริงเป็นเท็จ มันจะทำให้รูปแบบของประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ ถูกต้องไหมครับนักเรียน ดังนั้นรูปแบบของประพจน์นี้เป็นสัจจนิรันดร์ไหมครับ ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ใช่ไหมครับ เพราะสามารถมีค่าความจริงเป็นเท็จได้นะครับ รูปแบบของประพจน์ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ ดังนั้น การอ้างเหตุผลนี้ สมเหตุสมผลไหมครับ ไม่สมเหตุสมผลนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ก็เลยไม่สมเหตุสมผลนั่นเอง เรามาช่วยกันสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้กันดีกว่านะครับ การอ้างเหตุผลก็คือการอ้างว่าเมื่อมีประพจน์ P1 P2 ไปเรื่อยๆจนถึง Pn อยู่ชุดหนึ่งนะครับ แล้วสามารถสรุปผลเป็นประพจน์ C ประพจน์ 1 ได้นะครับ ซึ่งการอ้างเหตุผลนั้นจะประกอบด้วยส่วนสำคัญ 2 ส่วนก็คือส่วนที่เป็นเหตุนะครับ ก็คือประพจน์ P1 P2 ไปเรื่อยๆจนถึง Pn และส่วนที่เป็นผลนะครับ ก็คือประพจน์ C นะครับ เราจะใช้ตัวเชื่อมและเชื่อมเหตุทั้งหมดเข้าด้วยกัน และใช้ตัวเชื่อมถ้าแล้วเชื่อมส่วนที่เป็นเหตุกับผลนะครับ จะได้ตามรูปแบบของประพจน์นี้นะครับ ซึ่งการอ้างเหตุผลนี้จะสมเหตุสมผล ถ้ารูปแบบของประพจน์นี้เป็นสัจจนิรันดร์ และจะกล่าวว่าการอ้างเหตุผลนี้ไม่สมเหตุสมผล ถ้ารูปแบบของประพจน์นี้ไม่เป็นสัจจนิรันดร์นะครับ ซึ่งก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ครูฟิลขอฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนกลับไปทบทวนสัก2ข้อนะครับ สำหรับวันนี้ครูฟิลขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ